พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน
วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 8 ของการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วนะคะ โดยกิจวัตรในช่วงเช้าของพระภิกษุที่วัดเขาสนามแจง ก็คือเวลาประมาณ 4 นาฬิกา พระภิกษุทั้ง 11 รูปต้องตื่นมาทำวัดเช้า สวดมนต์และนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบ
มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักมีให้ด้วยใจเมตตา ความเป็นที่กำหนด สืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส
หลังจากที่พระภิกษุทั้ง 11 รูปได้สวดมนต์ทำวัดเช้าแล้ว ก็จะเดินเท้าลงบันไดไปยังด้านล่าง เพื่อที่จะเดินทางไปรับบาตรในเขตอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี เช้าวันนี้ท้องฟ้าอากาศค่อนข้างที่จะไม่เป็นใจ มีฝนตกลงมาตั้งแต่เมื่อคืน แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของพระสงฆ์ทั้ง 11 รูปแต่อย่างใด พระอาจารย์ธนงได้เป็นผู้เดินนำแถวในการรับบาตร และมีพระพี่เลี้ยงคอยเดินดูความเรียบร้อยของพระใหม่ด้วยค่ะ
ครับเช้านี้เป็นเช้าวันที่ 8 ของการบวชของพระในโครงการ เป็นวันแรกที่ออกบิณฑบาตที่อำเภอบ้านหมี่ วัดเขาสนามแจง คนในบ้านหมี่รวมกันใส่บาตรเยอะแยะมากครับเช้านี้ ประกอบโอ้โหเช้านี้เป็นการ ทดสอบที่แข็งแกร่งมากครับฝนตกท่านจะต้องถือร่มด้วยบิณฑบาตรับบาตร ในขณะที่ท่านกำลังรับบาตรอยู่ครับ
หลังจากบิณฑบาตเสร็จแล้วพระทั้ง 11 รูป ก็ต้องขนอาหารที่ได้รับจากการรับบาตรขึ้นไปบนวัด โดยการนำอาหารใส่ตะกร้าสานแล้วสะพายหลัง หลังจากนั้นก็ทำการเดินเท้าขึ้นไปอีกประมาณ 500 ขั้นบันไดเลย ซึ่งพระสงฆ์ทั้ง 11 รูปต้องทำกิจวัตรในรูปแบบนี้ตลอดระหว่างการปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ ข้อปฏิบัติในการฉันอาหารของพระภิกษุสายธรรมยุต พระภิกษุทุกรูปจะขึ้นไปรวมบนศาลาที่นั่งฉัน แล้วเข้าที่นั่งฉันจัดอาหารลงบาตร ที่นั่งนั้นนะคะได้จัดปูอาสนะไว้เรียบร้อยก่อนออกบิณฑบาต แล้วการนั่งก็จะเรียงตามอาวุโส พระภิกษุทุกรูปจะถ่ายบาตรเอาอาหารลงใส่ในถาดที่วางไว้เป็นของกลาง พระภิกษุที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็จะยกถาดไปถวายให้สมภารก่อน แล้วจึงส่งต่อไปตามลำดับ อาหารที่เลือกไว้แต่ละรูปจะจัดลงในบาตรเพื่อฉันต่อไป เสร็จแล้วเอาผ้าปิดปากบาตรไว้ คอยจนเสร็จพร้อมกัน พระภิกษุที่เป็นประธานก็จะว่าบทยถาสัพพี เสร็จแล้วจึงเปิดผ้าคลุมบาตรขึ้นพร้อมกัน พิจารณาอาหารในบาตรตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนไว้ เช่น ให้สำนึกว่าฉันภัตตาหารเพื่อให้คลายทุกข์ที่เกิดจากความหิว ไม่ใช่เพื่อความมีรสอร่อย เสร็จแล้วจึงเริ่มฉัน ระหว่างนั้นไม่มีการพูดจากันนะคะ หลังจากฉันเสร็จแล้วก็จะนำบาตรไปล้างและเช็ดถูจนสะอาด แล้วคว่ำผึ่งแดดให้แห้ง เพราะบาตรนั้นเป็นบริขารที่สำคัญยิ่งสำหรับพระป่า จะไปไหนต้องเอาไปด้วยเสมอ บาตรมักจะใหญ่กว่าบาตรของพระบ้าน แต่เป็นเพราะท่านถือธุดงค์ฉันในบาตร ถ้าบาตรแคบก็จะฉันไม่สะดวกค่ะ ท่านผู้ชมคะ กิจวัตรของพระภิกษุสงฆ์ทั้ง 11 รูปที่วัดเขาสนามแจงในช่วงเช้ายังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะหลังจากทำกิจวัตรของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระทั้ง 11 รูปก็ได้ทำการฝึกปฏิบัตินั่งสมาธิและเดินจงกรม ซึ่งถือว่าเป็นการฝึกสมาธิที่ดีเยี่ยมค่ะ
ธัมมังวรันตังศิรสปัทเว
กิจวัตรในภาคบ่ายของพระสงฆ์ทั้ง 11 รูป ก็คือการได้เข้ามาสวดภาวนาที่รอยพระพุทธบาทบริเวณวัดเขาสนามแจง พระอาจารย์ธนง พระพี่เลี้ยง และพระสงฆ์ทั้ง 11 รูป ก็ได้ทำการสวดภาวนาให้แก่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วยค่ะ
ครับในช่วงบ่ายวันนี้ พระอาจารย์ธนงได้นำพระภิกษุสงฆ์ทั้ง 11 รูปเข้ามาเจริญพระพุทธมนต์ในมหาเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนวัดเขาสนามแจง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพ เนื่องในโครงการอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โดยสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาครับ
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่อง